สวัสดีค่ะ วันนี้มากับกล่องพิเศษพิเศษมากับความพิเศษนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยคือ babythree Magic Mirror น้องไม่ใช่แค่เป็น soft toy ไว้ห้อยกระเป๋านะคะ แต่ว่าน้องเป็นกระจกใช้งานได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Labubu ที่เป็น Limited นะคะ Twinkie Fairy Tale ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่นี่ น่ารัก น่ารักมาก จะบอกว่าหน้าน้องอ่ะเขามีแบบมีโบไงเหตุผลที่แบบว่า ต้องขอแบบ ว่าเอ๊ะจัดน้องมานะ เพราะว่าน้องน่ารักมาก จริงๆอ่ะ ด้วยส่วนตัวชอบลาบูบูโมโกโกะอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเป็นสีชมพู แต่ว่าคือตัวเนี้ยน้องมากับชุดสีแดงเป็นเดรสสะพรั่งแล้วก็หน้ามีลายโบ ตัวอื่นๆอ่ะหน้าไม่มีลาย ก็เลยจำเป็นจะต้องจัดน้องมานะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวขอมาเปิด blind box ตัวนี้ก่อนเลยนะ ที่เป็น babythree Magic Mirror น้องนะคะจะมีทั้งหมด 5 6 7 8 ก็คือมี 8 สี 8 แบบ 8 รูปแบบกับ2 Secret นะคะ2 Secret ก็จะมีหูตั้งกับหูตก ก็คือน้องทุกตัวจะเป็นกระต่ายหมดเลย แต่จะมีหูตั้งกับหูตก เราก็จะต้องมาลุ้นสีเอานะคะ หูตั้งมีกี่ตัวนะ 1 2 3 4 หูตั้งมี 4 กับ Secret หูตั้ง 1 หูตกก็มี 4 กับ Secret หูตก 1 โอเค งั้นเรามาลุ้นกันนะ ไม่ต้องถามแล้วกันเนอะว่าอยากได้สีอะไร เพราะว่าถ้าบอกปุ๊บผิดหวังแน่นอน เปิดมาไม่เคยได้ที่ตรงใจเลย เพราะฉะนั้น โอเค ถ้าจะออกมาเป็นอะไรเราก็ต้อง happy ในสิ่งที่เราได้แล้วกันเนาะ โอเค ไม่คาดหวังเราจะได้ไม่ผิดหวังนี่ คำพูดนี้มักจะใช้ได้เสมอ จ้าเอ ถุงชมพูชมพูสวยๆแบบนี้ มีกลิ่นหอม โอเค เราจับเจอด้ามกระจกละ มาแกะกันเถอะ แอบตื่นเต้นนะ จะได้สีอะไรนะ มาพร้อมกันเลยนะ รวมกันนะ one two three ว้าวสีฟ้า โอเค สวยด้วยนะคะ ไม่ขี้เหร่เลย อู้ได้หูตั้ง นี่ น้องหูตั้งแบบนี้นะคะ โอเค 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 นี่นี่ให้ดู ตาหัวใจ อ๋อเหม่งฟ้าแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ <laughs> เป็นกระจก กระจก ดูก่อนนะ โอเค กระจกเขาก็จะแปะซีลพลาสติกมาแล้วก็มาลอกออกนะคะ ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ โอเค เรามาจับน้อง mokoko ใส่เคสกันเถอะ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นต้องลุ้นอะไรแล้วเนอะ น้องมาแบบใสๆเคลียร์ๆแบบนี้แล้ว เราก็รู้แล้วว่าข้างใน คือน้อง mokoko โอเค จะพาน้อง ออกมาใส่เคสนะคะ เพราะว่า ไม่ได้จะตั้งโชว์ จะพาน้องห้อยกระเป๋าไปเที่ยวด้วย ช่วงนี้ชอบพาเด็กๆออกจากบ้านนะ หิ้วไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บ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  ตัด น้องสีชมพูสวยอ่ะ เหตุผลที่ชอบนะ เพราะว่าน้องมีสีชมพูเลยแหละ รักน้อง แล้วแบบ ชมพูแดง น่ารักเชียว นี่ให้ดูน้องนะ จมูกเป็นรูปหัวใจ สีแดงๆอย่างนี้น่ารักมากเลยค่ะ ดูสิ น่ารักเนาะ โอเค จะมาใส่ เคสกัน เอ้ย ลืมให้ดูหน้าน้องชัดๆ นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เป็นบู เอ้ย ดูตาน้อง นี่หน้าน้องสวยๆแบบนี้เลย จมูกชมพูชมพู อ๋อ โอเค แบบนึงนะคะ ต้องเอาห่วง มันจะมีรูให้ เอาห่วงออก น้องน่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อรองเท้ามาใส่ให้น้อง เอาห่วงใส่กับ จะได้สายจะได้ไม่ตกลงไป โอเค นี่ก็จัดระเบียบเท้าน้องนะคะ ให้ตรงช่อง เก็บแท็บน้องหน่อย กระโปรงใส่ให้เรียบร้อย เอามือมาเลย เอามือมา นี่นะคะ ดูให้เรียบร้อยนะ เก็บกระโปรงเข้าไปก่อน กระโปรงเกินออกมาแล้ว เดี๋ยวหนีบกระโปรงนะ เก็บหูให้ดี ให้เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ โอเค เข้าที่แล้วนะคะ ก็จะมาต้องมาร้อยโซ่ข้างบนด้วยนะ ข้างบนตรงนี้นะคะ สำหรับเคสที่ซื้อมาตรงเนี้ย ข้างบนเห็นปะมันจะมีแบบว่า เนี่ย ให้ร้อยโซ่ตรงเนี้ย เวลาซื้อเคสลาบูบูให้ซื้อที่มีตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันไหนที่ไม่มีตรงเนี้ย เราจะต้องแปะสกอตเทปไม่งั้นอะเวลาแบบมันกระแทกชนปุ๊บมันก็จะออกอ้าออก เคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้ว สรุป ซื้อเคสใหม่ ไม่งั้นน้องอ้าออกตัวน้องหล่นหายเลยอะ โอเค สำหรับห่วงโซ่แบบนี้นะคะ เราก็สามารถตัดให้สั้นได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยาวเกินไปเกะกะเกินไปอะไรเงี้ย